นี่นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เจ้าของขายในราคาถูกๆนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เจ้าของขายในราคาถูกๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของที่ดินได้แบ่งเป็นล็อกขายค่ะ มีทั้งหมด เก้า ล็อกนะคะมีล็อกละ หนึ่ง ไร่และมีล็อกละ สามร้อย ตารางวานะคะสำหรับแต่ละล็อกนะคะ เจ้าของขายในราคาไม่แพงนะคะ ขายในราคาล็อกละเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่และสามงานก็มีนะคะ มีมีหนึ่งไร่อยู่หกแปลงนะคะ แล้วก็มีสามงาน สามร้อย ตารางวาในอยู่สามแปลงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของนะคะบ้านสามกลุ่มพัฒนาหมู่ สิบสอง ค่ะตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมแปลงตัวอย่างกันนะคะค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีข้อดีก็คือเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนะคะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองหมู่บ้านนั่นก็คือบ้านสามกลุ่มพัฒนาค่ะห่างไปจากแปลงที่ดินของเราก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะและบ้าน เมืองตะโกนะคะก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณห้าร้อยเมตรเช่นเดียวกันนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นถนนสาธารณะค่ะเป็นถนนหินคุกที่มีความกว้างอยู่ประมาณห้าเมตรนะคะรถยนต์สามารถวิ่งสวนทางเข้าออกได้ค่ะเส้นทางเข้าออกได้ทั้งสองช่องทางนะคะจะเข้ามาทางด้านของบ้านสามกลุ่มพัฒนาก็ได้นะคะหรือจะเข้ามาทางฝั่งของด้านบ้านเมืองตะกูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับ ที่ดินของเรานะคะจะเป็นได้ ทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็คือจะเป็นได้ทั้งที่สวนก็ได้นะคะ เป็นที่สวนที่ไร่ได้ แล้วก็เป็นที่นาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ต่ำกว่าระดับถนนก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องถมดินเพิ่มแล้วก็มาสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะ สร้างบ้านสวนได้หรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อทำการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ดินดีมากๆเลยนะคะ ตามภาพก็จะเห็นนะคะเป็นดินสีดำๆเลยนะคะ ดินไม่เค็มค่ะ ปลูกพืชอะไรก็งามนะคะสำหรับ ที่ดินของเราค่ะ เป็นดินที่เหมาะสำหรับทำการเกษตรมากเลยนะคะ จะปลูกผักปลูกต้นไม้งาม นะคะ ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนสีดำๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นที่ดินที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวตะเกียดมาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ อยู่ ห่างจากวัดสามกลุ่มพัฒนานะคะ ก็ห่างจากวัดมาก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรค่ะ ถนนทางหลวงชนบทเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เส้นสีคิ้วชัยภูมิ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็เพียงแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางเส้นหลักด้วยนะคะ แปลงที่ดินของเราก็ แปลงตัวอย่างก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ แปลงที่ กำลังพาชมอยู่ก็จะเป็นเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ เป็นแปลงที่ดินที่เจ้าของที่ดินนะคะ clearing clearing และปรับเป็นแนวเขตแดนเป็นแนวคันนาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นคันดินค่ะ มีคันดินกั้นระหว่างเขตแดนนะคะ และเป็นที่ดินที่เราได้รังวัดสอบเขตแล้วนะคะ ก็จะปักหมุด สีแดงๆไว้ค่ะ เป็นเสาเป็นเสาคอนกรีตนะคะ พ่นสเปรย์สีแดงๆ ก็จะเป็นหลักแนวเขตของแต่ละแปลงนะคะ มีด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสำหรับแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่ด้านหน้าจะติดกับถนนดินค่ะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ และด้านยาวนะคะจาก ด้านหน้าแปลงนะคะ จากหลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักด้านหน้าเลยนะคะ ไปถึงยาวถึงท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า เมตรนะคะสำหรับแปลงที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ตามภาพนะคะ ขายยกแปลงในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นทางเข้าออกสะดวกด้วยค่ะ ที่สำคัญคือ ถนนหินคุกด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนที่มีโครงการที่ จะเป็นถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยางมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดนะคะ โลตัสด่านขุนทด โรงพยาบาลด่านขุนทด และสถานที่สำคัญสำคัญประจำอำเภอขุนทดก็ห่างจากเราไปก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมา สิบหก กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ เอ่อ เป็นที่ดินที่ เอ่อ เหมาะที่ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะ เป็นแปลงเนื้อที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ขายยกแปลงในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ สำหรับพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาซื้อเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ หรือจะมาซื้อเพื่อที่จะมาสร้างบ้านสวนสร้างที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกมากเลยนะคะ หน้าฝนก็สามารถที่จะเอ่อเดินทางมายังแปลงที่ดินของเราได้นะคะ เพราะถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนหินคุกที่มีความกว้างถึง ห้า เมตรเลยค่ะ ค่ะ สำหรับแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่อยู่ติดกับแปลงแรกนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่ สามร้อย ตารางวานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ มีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนหินคุก สามสิบสอง เมตรนะคะ แต่ติดกับถนนหินคุก ยาว สามสิบสอง เมตรค่ะ และส่วนลึกนะคะ ก็จะเป็น ความยาวความลึกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เมตร ดินร่วนนะคะ สีดำๆแบบนี้ดินดีมากๆเลยนะคะ แปลงนี้จะมีเนื้อที่เป็นโฉนดคุดแดงอยู่ที่ สามร้อย ตารางวา ขายยกแปลงในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะหันหน้ามาทาง ทิศใต้นะคะ ก็มีทิศใต้อยู่ติดกับถนนหินคุกนะคะ เป็นถนนหินคุกค่ะ ใครกำลังมองหานะคะที่ดินที่เอ่อที่จะมาสำหรับสร้างบ้านสวน หรือจะมาซื้อหลายๆแปลงเพื่อที่จะมาทำโคกหนองนา ทำเป็นไร่นาสวนผสม ทำเป็นสวนผลไม้ก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ มีราคาที่ถูกนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ เนื้อที่ สามร้อย ตารางวา หรือ หนึ่ง ไร่ก็ขายในราคาเดียวกันนะคะ ก็คือราคาอยู่ล็อกละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราได้ค่ะ เป็นที่ดินที่ดินดีนะคะ แล้วก็ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ห่างจากไฟฟ้าประปามาก็ ห้าร้อย เมตรนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าประปานะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ สามารถใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ หรือจะมาขุดสระเก็บน้ำเอาไว้เพื่อใช้การทำการเกษตรก็ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูที่ดินของเราได้ค่ะ ที่ดินของเราก็จะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านสามกลุ่มพัฒนานะคะ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ